สังคมคาใจค่ะทำไมลุงเปี๊ยกสามีป้าบัวผันเนี่ยถึงเต็มใจเป็นแพะรับบาปแล้วคำรับสารภาพเนี่ยดันไปตรงกับกลุ่มเยาวชนที่ก่อเหตุแบบเป๊ะๆเลยเรื่องนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างแล้วไปจับโป๊ะได้ตรงไหนวันละเรื่องวันนี้เดี๋ยวปามจะเล่าให้ฟังค่ะเปิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาได้ไม่กี่วันค่ะเรื่องราวของเยาวชนที่ก่อเหตุความรุนแรงก็กลับมาอีกแล้วกรณีของป้าบัวผันค่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจได้แจ้งข้อหากับลุงเปี๊ยกที่เป็นสามีไปค่ะว่าเป็นผู้ลงมือค่ะเพราะว่าลุงเปี๊ยกเนี่ยค่ะเดินไปมอบตัวเองเลยแล้วก็เล่าเป็นฉากๆเลยนะคะว่าก่อเหตุได้ยังไงก่อนที่สุดท้ายคดีจะพลิกค่ะเพราะว่าหลักฐานจากกล้องวงจรปิดชี้ชัดว่าลุงเปี๊ยกเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะและปั่นจักรยานไปคนละที่และคนร้ายตัวจริงก็คือแก๊งเยาวชนที่ไปกลั่นแกล้งแล้วก็ลุมทำร้ายป้าบัวผันค่ะแล้วเอาร่างเนี่ยไปโยนลงน้ำคือทางด้านของลุงเปี๊ยกเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเหตุผลที่เต็มใจเป็นแพะรับบาปเนี่ยเพราะว่าตนเองถูกแรงกดดันของชาวบ้านค่ะหาว่าลุงเนี่ยเป็นคนทำร้ายเมียแต่เมื่อมีการคลี่คลายแบบนี้แล้วลุงก็ถือว่าลุงเนี่ยพ้นมลทินและลุงเปี๊ยกเนี่ยยังยืนยันด้วยค่ะว่าไม่มีใครสั่งให้รับสารภาพค่ะแต่วันนั้นเนี่ยลุงสับสนจริงๆค่ะแล้ววันที่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยลุงก็บอกว่าไม่มีใครสั่งค่ะแต่พอถามว่าทำไมลุงถึงใช้เก้าอี้ฟาดหัวล่ะลุงแกก็ไม่ตอบค่ะซึ่งก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าทำไมลุงแกถึงสารภาพได้เป็นฉากๆเหมือนกับว่ามีใครมาเขียนบทให้ยังไงอย่างนั้นล่ะค่ะโดยเฉพาะจุดที่บอกว่าใช้เก้าอี้ฟาดเนี่ยแหละค่ะมันตรงกันเลยทั้งคำพูดของลุงเปี๊ยกและก็คำพูดของคนร้ายผู้ก่อเหตุและที่สำคัญค่ะเรื่องนี้เนี่ยถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครรู้ค่ะเพราะว่าตรงที่เกิดเหตุนั้นกล้องวงจรปิดก็ไม่มีเรื่องนี้เนี่ยมันจึงน่าเอ๊ะจริงๆค่ะเพราะว่าลุงเปี๊ยกเนี่ยไม่ได้ก่อเหตุจริงๆใช่ไหมคะแล้วเขาคิดได้ยังไงว่าเก้าอี้เป็นอาวุธที่ใช้จบชีวิตของป้าบัวผันถ้าจะบอกว่าใช้ของแข็งอย่างอื่นก็ยังได้แล้วยิ่งไปกว่านั้นค่ะเรื่องนี้เนี่ยเป็นที่จับตาก็เพราะว่ากลุ่มเยาวชนห้ารายนั้นค่ะในจำนวนนี้มีลูกของตำรวจอยู่ด้วยสังคมก็สงสัยค่ะว่าจะเกี่ยวข้องกับที่ลุงเปี๊ยกยอมรับสารภาพในคดีนี้หรือไม่แต่ทางด้านผู้กำกับสภ.อรัญญประเทศค่ะก็ได้ออกมาชี้แจงยืนยันว่าไม่ได้มีการปกป้องลูกตำรวจค่ะและส่วนตัวก็ไม่ได้สงสัยค่ะว่าใครวางบทให้ลุงเปี๊ยกพูดหรือเปล่าเพราะคนในพื้นที่เนี่ยก็พูดเหมือนเหมือนกันว่าลุงเปี๊ยกเนี่ยชอบเมาเหล้าแล้วก็เคยทำร้ายร่างกายป้าบัวผันจริงๆแต่ในวันนั้นเนี่ยลุงแกอาจจะรู้สึกกดดันที่ตำรวจถามแล้วก็ให้การวกวนจนยอมรับสารภาพเองค่ะเชื่อว่าไม่มีใครชี้นำให้ลุงเปี๊ยกพูดและตอนนี้ลุงเปี๊ยกก็ไปอยู่ในความดูแลของญาติที่คลองน้ำใสค่ะซึ่งไม่มีตำรวจดูแลแต่อย่างใดค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในขณะนี้เนี่ยโซเชียลก็เริ่มมีการเรียกร้องให้แก้ไขกฎหมายเยาวชนค่ะเพื่อไม่ให้ฆาตกรเนี่ยใช้สิทธิ์ในความเป็นเยาวชนนี้ไปก่อเหตุแล้วไม่ต้องชดใช้อะไรเลยและทุกคนคิดเห็นยังไงคะคอมเมนต์มาคุยกันค่ะและอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่มีให้ทุกวันค่ะ